วิธีการเปลี่ยน Apple ID จากประเทศไทยเป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะ กดมาที่การตั้งค่าค่ะ ขั้นแรกให้เราเพิ่มแป้นพิมพ์เป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนนะคะ อันนี้ได้เพิ่มมาแล้วนะคะ เราก็เลือกญี่ปุ่น โอเค มาที่นี่แล้วก็กดดู Apple ID ค่ะ ประเทศภูมิภาค กดเปลี่ยนประเทศค่ะ เลือกเป็นประเทศญี่ปุ่นค่ะ กดยินยอมค่ะ ให้กดไม่มีบัตรเครดิตนะคะ ตรงนี้ให้เราใส่เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ ใส่มั่วได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นอ่าเหมือนบ้านเลขที่เราก็ใส่มั่วได้เลยค่ะ ตรงนี้แนะนำให้ใส่เป็นใส่ทุกช่องแล้วก็ใส่เป็นญี่ปุ่นให้หมดเลยนะคะ อันนี้เลือกอันไหนก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นรหัสไปรษณีย์นะคะ ให้ใส่ให้ใส่เจ็ดตัวค่ะ มั่วได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็ใส่ไปมั่วๆได้เลยค่ะ สิบเอ็ด ตัว ต้องตรงตามหลัก สิบเอ็ด ตัวให้ครบนะคะ กดถัดไปค่ะ เท่านี้ก็เปลี่ยนมาเป็นของญี่ปุ่น